สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยว บ้านแหลมนกครับบ้านแหลมนก อำเภอเมืองปัตตานีครับ ครับนี่คือ นาเกลือนะครับนาเกลือที่บ้านแหลมนก ตำบลบานา จังหวัดปัตตานีนะครับอำเภอเมืองครับนี่ครับ นาเกลือครับ ครับนาเกลือ นะครับ มีทั้ง ที่พร้อมที่จะเก็บนะครับก็คือเกลือขาวๆนี่นะครับ นะครับ นาเกลือนะครับ เราจะเดินทางต่อไปครับ ดูนาเกลือนะครับ ยานพาหนะที่เรามานะครับ Yamaha WR หนึ่งห้าห้า อาร์ ครับ นี่ครับจุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอิน นะครับ เกลือหวาน Sweet Salt หรือเกลือหวานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยังไม่เข้ายังเข้าไปดูไม่ได้นะครับเนื่องจากกำลังก่อสร้างอยู่นะครับจุดเช็คอินนะครับ เกลือหวานนะครับ อาจจะไม่หวานเหมือนน้ำตาลนะครับ คงจะหวานน้อยหน่อยคงจะเค็มน้อยหน่อย ก็เลยตั้งว่าเกลือหวานนะครับ สนับสนุนเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ ฝั่งตรงกันข้าม ก็จะเป็นตลาด อาหารทะเลครับ ไปดูครับมีอะไรบ้างครับครับ ดูอาหารทะเล อาหารทะเลสดๆที่บานา โอ้ปู ตัวใหญ่เลยนะครับปู ปูทะเลตัวใหญ่ๆนะครับ
น้ำทะเล
ครับ
มีไข่ด้วย
ปลาสดๆนะครับปลาสดๆปลาสดๆกั้ง
โอ้เก็บมาคนละคันวันนี้ แกเลือกกระบาดที่ไหน
หอย
นี่
หอยใหญ่ๆนะครับ
นี่
หอยลายอันนี้หอยหอยหวาน
หอยหวานค่ะ
หอยหวาน อันนี้หอยหอยแครงใหญ่ๆนี่ครับหอยใหญ่ครับ
หอยบิด
นี่ครับแม่ค้าครับ
รถแม่ค้าคน
อ๋อคนแม่ค้า
แม่
ก็เชิญชวนมาเที่ยวนะครับที่เกลือหวาน บ้านแหลมนก
ชิมได้นะคะ
มาซื้ออาหารทะเลไปด้วยนะครับ
มีให้ชิมนะพี่ชิมก่อน
ครับผม ขอบคุณมากครับ เรามาดูบรรยากาศ บ้านแหลมนกนะครับ มีการพัฒนาเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ น่าท่องเที่ยวนะครับ อากาศดีมากครับ ชายทะเลครับ ชายทะเล ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝั่งอ่าวไทย แต่เนื่องจากทางนี้นะครับจะเป็น ป่าชายเลนนะครับ ทะเลก็จะเป็นทะเลที่มีเลนเยอะนะครับ ไม่สามารถที่จะมีชายหาดเล่นได้นะครับ ก็คงมาเฉพาะ ตากอากาศได้ครับ ครับ ครับ เราไปเดินท่องเที่ยวกันครับ นี่ครับ บ้านแหลมนกครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยว ครับ ที่นี่นะครับมีจุดเช็คอินด้วยนะครับ จุดเช็คอินนะครับ เด็กๆมาเล่นว่าว เนี่ยครับ ลานนกกระยางครับเขาเรียกว่า ลานนกกระยาง นี่ครับ ก็มีสะพานนะครับ ยื่นไป สำหรับเป็นท่าเทียบเรือนะครับท่าเทียบเรือด้วย ครับ ทะเลนะครับทะเล ทะเลอ่าวไทย ที่เห็นไกลๆนั่นคือแหลมตาชีนะครับ นี่ครับตรงนี้ว่าบ้านแหลมนกนะครับ เชิญมาท่องเที่ยวกันนะครับ บ้านแหลมนก ตำบลตาบา ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทริปนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เราเดินทางด้วย Yamaha Enduro นะครับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า อาร์ นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ